สวัสดีครับ อยู่กับ คีย์บอร์ด The One นะครับ ผมเป็นคีย์บอร์ดไฟฟ้านะครับ ก็จะมารีวิวเป็นเบื้องต้นเนาะเคยรีวิวไว้บ้างคร่าวๆแล้วนะครับ จะมารีวิวประมาณแบบว่า มันเป็นคีย์บอร์ดไฟฟ้าที่แบบ ผมรู้สึกก็แบบมันโอเคเลยนะครับผมเพราะว่า ตัว touching สัมผัสนะครับผมจะเหมือนเปียโนเลยครับ น้ำหนักมือเนี่ยครับ เนี่ยครับ กดตามน้ำหนักมือเลยครับ กดเบาก็เบาครับ กดแรงก็แรงครับ กดค้างก็ ค้างครับผม เสียงดีนะครับตัวนี้ ก็จะมีทั้งหมด 61 คีย์นะครับ ใช้งานง่ายนะครับ ก็ ด้านหลังก็จะมีที่เสียบพวก อะแดปเตอร์หูฟังนะครับผม option ต่างๆนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นที่วางโน้ตนะครับผมก็มีแถมให้นะครับ เป็นที่วางโน้ตนะครับ แล้วก็คู่มือการใช้งานนะครับ ความพิเศษของรุ่นนี้นะครับเดี๋ยวก่อนครับ ก่อนอื่นก็เปิดเครื่องที่ปุ่มด้านขวามือนะครับ จะมีปุ่มเปิดเครื่องอยู่นะครับผม เปิดเครื่องปิดเครื่องจะเป็นปุ่มนี้ครับ ปิดกดทีเดียวครับผม เปิดก็ กด ปิดกดทีเดียวครับ เปิดก็กดค้างไว้นะครับผม แค่นี้ครับ ใช้งานง่ายครับ แล้วก็ volume เพิ่มเสียงลดเสียงนะครับ บางคนอาจจะถามว่าแบบตัวนี้ปรับ เสียงปรับอะไรได้ไหมก็ปรับได้นะครับ แต่ว่า ความพิเศษของเขาคือว่าต้องดาวน์โหลดแอปพลิเคชันของ The One นะครับ ดาวน์โหลดเข้ามือถือนะครับผมสมาร์ทโฟนนะครับ ไม่ว่าจะเป็น iOS หรือว่าระบบ Android นะครับ ก็สามารถดาวน์โหลดได้นะครับ เป็นแอปพลิเคชัน พอโหลดเสร็จปุ๊บ มันก็จะมีเป็นพวก option ให้เราเลือกครับว่าแบบจะเลือกเป็นเสียงไหนเสียงต่างๆ จังหวะต่างๆนะครับ แล้วก็จะมีเป็นเกมเป็นจังหวะให้เล่นนะครับผมลูกเล่นเยอะแยะมากมายเลยครับ แต่ถ้าไม่ดาวน์โหลดก็ เล่นได้ครับผมเพราะว่าในตัวเครื่องก็จะมีลำโพงซ้ายขวาแบบนี้ครับในตัวเลยครับ ผมว่าเสียงดีนะครับ เสียงดีนะครับ เสียงแบบนุ่มๆออกแบบ เพราะๆไพเราะนะครับผมว่าโอเคเลยนะครับราคาไม่แพงด้วยนะครับ ราคา บอกเลยแล้วกันราคาตัวนี้จัดโปรโมชั่นอยู่นะครับผม ไม่เกิน 8,000 นะครับตัวนี้ก็สอบถามเพิ่มเติมกันเข้ามาได้นะครับ หรือเข้ามาลองสินค้าได้ที่ Your Guitar Shop นะครับผม ออกงานได้สบายเลยครับตัวนี้ คร่าวๆเนาะก็แบบ ช่วงนี้ก็ไม่ค่อยได้ซ้อมไม่ค่อยได้อะไรเท่าไหร่เนาะ ก็ ถือว่าเป็นเปียโนไฟฟ้าที่แบบสุดยอดมากนะครับสำหรับ The ONE นะครับผม ก็ฝากไว้ด้วยนะครับกับ คีย์บอร์ดไฟฟ้า The ONE นะครับก็ถ้าเรียกเปียโนไฟฟ้าก็ มันก็ไม่เชิงผิดนะครับผมแต่ว่าเพียงแค่อันนี้มันจะมี61คีย์นะครับผมก็เลยเรียกเป็นคีย์บอร์ดไฟฟ้านะครับถ้าเป็นโนไฟฟ้าก็จะมี80กว่าคีย์นะครับผม วันนี้ก็ ประมาณนี้นะครับผมลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ